เอานี้นะครับ โดนแล้วนะครับ ตอนเช้ามานะครับตะเพียนสองตามตัวนะครับอันนี้เช้ามานี้มีไซส์ครับไม่รู้ว่าไซส์ไหนนะครับ แพเจ๊พันพิลานะครับ มาดูเลยครับเขาจะเอาได้หรือเปล่าครับ ก็มา test แพนะครับเพิ่งมาเมื่อคืนนี้ครับ ชมผลงานก่อนนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าไซส์ไหนนะครับ นี่นะครับ รอชมนะครับ นี่นะครับ สองแพนะครับแพปลาเล็กกับแพพันพิลานะครับ ก็เช้านี้ก็กดเลยนะครับ เอาแล้วครับออกลอกออกเลยครับตอนนี้
อุ้ยใส่ไม่ได้ยายไม่
นี่นะครับไม่รู้ปลานิลหรือปลาอะไรไม่รู้นะครับ
ไม่ใส่
ลงไม่ได้ลูก
นี่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันลึก
นี่นะครับผม นี่นะครับสนใจขึ้นแพติดต่อเจ๊พันพิลาได้เลยครับ หรือสนใจทักมาได้นะครับ
เว้นเอาสวิงลงไว้ดิ
นี่นะครับ เดี๋ยวรอดูชมพวกนั้นก่อนนะว่าปลาอะไรนะครับ นี่นะครับออกอย่างเดียวเลยนะครับ เอาครับกำลังจะกินอีกคันแล้วนะครับนี่นะครับกำลังจะกินอีกคันแล้ว สวิงรอสวิงรอไปสวิงรอไป นี่นี่นะครับเดี๋ยวรอชมกันนะครับ จะได้หรือเปล่านะครับ ขอดูชมหน้าหน่อยครับ นี่นะครับ วันนี้เหยื่อฝุ่นมาที่แพเจพันพิลานะครับ อยู่ไหมอม อ้าวฝั่งนี้ก็อยู่นะครับกินคู่เลยครับ เตอเตอไว้เตอเตอไว้นะเอ ใจเย็น นี่นะครับ ไม่รู้ว่าสวายหรือปลานิลไม่รู้นะครับ เอาออกอย่างเดียวเลยครับ นี่นะครับตะเพียนก็ไซส์สวยนะครับตัวนี้ถือว่าตัวเล็กนะครับเมื่อกี้ได้ไซส์ฝ่ามือมาสองตัวแล้ว นี่นะครับ
เพิ่งไป
ขอดูชมหน้าหน่อยครับ ก็เขาเพิ่งย้ายแพมานะครับก็มา เทสให้เจพันธิลานะครับแพ ก็คืนเดียวก็โดนเลยนะครับ
ได้ไหมพี่ โอ้ เอานี่
โอมโอมไปทอนดีกว่า ขอดูชมหน้าหน่อยนะครับ จะเป็นปลาอะไรนะครับ ยังดื้ออยู่นะครับค่อยๆใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเพลินเดี๋ยวเพลินเอง
สวายแน่นอน แผล
ให้ให้โอ้มอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้มันขึ้นกันให้มันขึ้นมาก่อนเลย ให้มันยอมก่อน ดูนะครับดูมันกดคันนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ แพเพิ่งย้ายมาได้ไม่ กี่วันเองนะครับ วันสองวันนี่เองครับ เขื่อนกระเสียวนะครับ แพเจ๊พันพิลากับแพป้าเล็กนะครับ แพป้าเล็กก็มีปลา ตะเพียนตัวใหญ่อยู่ครับ รอชมรอชม ไม่ยอมขึ้นนะครับ ดูนะครับวันนี้ เขาจะเอาตัวขึ้นได้หรือเปล่าครับ <coughs> ยังดื้อนะครับ อ๋อ อันนี้ก็วัดอีกแล้ว เอาละครับเป็นสวายนะครับ แช่แช่แช่ไว้โอ้ย
นั่งวิน
เสียวเสียว <laughs> กูละเสียวจังเลย <laughs> รอรอไว้รอแล้วบางอย่างเมื่อกี้ เห็นแล้วครับสวายนะครับ เห็นหน้าแล้วครับ นี่นะครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เมื่อกี้มันจะยอมแล้วเมื่อกี้เนี่ย โอ้ยถวายไส้สวยนะครับ โน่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 
มานี่
ไปนั่งรอนั่งนั่งรอนั่งรอก่อนไปนั่งรอ
เป็นยังไง
นี่ครับ
ฮะ
ตื่นตื่นเช้ามาก็ปวดแขนเลยนะครับ นายเอมาวันนี้นายเอบอกได้ได้ต้อนรับของใหญ่นะครับ โอ้ยเรียบร้อยครับนี่ครับแตกครับแตกเช้านี้แตกหนึ่งครับ นี่
โดดน้ำยังอ่ะ
โอเคนะครับเดี๋ยวขออันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะครับ นี่นะครับแพเจ๊พันพิลานะครับมาเทสเมื่อคืนนี้ครับ
ของแท้
ฝากติดตามด้วยนะครับเหยื่อฝุ่นนักล่าครับ